ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะทุกคนคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวจะมาสอนเพื่อนทำการรับเงินฟรีกันนะครับสำหรับใครที่อยากรับก็ดูคลิปนี้ให้จบนะตัวนี้นะครับจะเป็นการสุ่มนะครับตั้งแต่ 1 บาทนะครับจนถึง 150 บาทเดี๋ยวผมก็จะมาสุ่มเช่นกันนะทุกคนว่าผมจะได้เท่าไหร่ใต้ล่างคลิปนะครับจะเป็นแอปช่วยนะทุกคนเพื่อจะ เข้าไปสู่ในระบบนะทุกคนแล้วก็ทำการกรอกรหัสนะทุกคนแล้วก็จะได้รับเป็น True Money Wallet แล้วก็ถอนออกมานะเดี๋ยวเราจะมาดูนะทุกคนว่าถ้าเราทำการกดเข้าไปแล้วจะเป็นแอปอะไรนะตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในแอปไทย Daily นะทุกคนตัวนี้นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันหรือถ้าใครดาวน์โหลดมาแล้วเดี๋ยวจะมาสอนเพื่อนทำการใส่กันเลยนะครับให้เพื่อนทำการกดที่บัญชีนะทุกคนนี่คำว่าบัญชีตรงนี้นะครับจะเจอคำว่าโค้ดอั่งเปานะครับนี่กดคลิกเข้าไปได้เลยนะ จะโผล่หน้าแบบนี้ขึ้นมานะทุกคนสำหรับใครที่ยังไม่สมัครก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะทุกคน ส่วนการหาคะแนนผมก็ทำไปหลายคลิปแล้วแหละเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้จะมาสอนเพื่อนทำการรับกันเลยนะว่าการรับจะเป็นยังไงนะผมก็จะทำการสุ่มด้วยแหละนะทุกคนการสุ่มตรงนี้นะครับจะเป็นการสุ่มเงินนะครับตั้งแต่1บาทนะครับจนถึง150 บาทนะครับจำนวน250 ซองนะครับถ้าเพื่อนได้นอกเหนือจากนั้นนะทุกคนหรือเพื่อนๆนะครับได้รับเป็นเหรียญแทนแสดงว่า คูปองนั้นหมดแล้วนะทุกคนมาเริ่มใส่กันเลยนะครับให้เพื่อนทำการใส่ตามนี้ได้เลยนะครับ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับมีอยู่4หลักนะทุกคน TC ไม่ใช่ TC ดิ TEC นะทุกคน TEC 6นะครับมีแค่นี้นะทุกคน TEC 6นะครับเพื่อนๆก็ทำการกดแลกรับกันเลยนะเห็นไหมตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็สุ่มดูนะทุกคนว่าเพื่อนๆจะได้รับเท่าไหร่นะครับตัวนี้ผมได้รับอยู่30 บาทนะครับผมก็ทำการกดถอนเงินตอนนี้นะทุกคนนี่เห็นไหมการถอนนะครับจะเป็นการถอนเข้า True Money แล้วก็ Binance เดี๋ยวผมจะทำการถอนเข้า True Money Wallet ละกันทุกคนอ่ะทำการกดยืนยันการแลกรับทำการกดยืนยันนะทุกคนโอเคนะทุกคนเราแลกเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาเคลียร์ด้านบนกันก่อนนะทุกคนว่าเงินจะเข้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คก่อนนะทุกคนนี่ประวัติการถอนนะครับนี่ประวัติการถอนของผมก็ทำการถอนอยู่ที่30 บาทแล้วนะทุกคน20 บาท30 บาท30 บาทแล้วก็30 บาทอีกครั้งเพื่อนๆก็ลองสุ่มดูนะทุกคนว่าเพื่อนๆจะได้รับเงินเท่าไหร่นะครับรอประมาณ 1-3 วันนะครับเงินก็จะเข้า True Money Wallet นะครับทางแบบใครที่ได้รับแล้วนะทุกคนก็เม้นใต้ล่างคลิปกันหน่อยนะทุกคนผมก็อยากรู้ว่าใครได้รับบ้างหรือใครไม่ได้รับบ้างเดี๋ยวคลิปหน้านะทุกคนถ้ามีโค้ดอีกนะทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการแจกเพื่อนๆแล้วกันสำหรับ โค้ดรับอั่งเปาฟรีนะทุกคนเงินเข้า True Money Wallet นะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ